เสาร์นี้วันที่
เนาะ
วันที่ 8
8 นะครับออกอากาศแล้วนะครับกับการแข่งขันครั้งแรกนะฮะของ Iron Chef Thailand
อืม
ครั้งแรกของเชฟอาร์ตเชฟกระทะเหล็กคนที่
ครับผม
9 ของประเทศไทย
ครับผมนะ เนาะก็อย่างที่บอกฮะจริงๆ จะมีตั้งแต่เมื่อวันเสาร์ละแต่ว่าเหตุการณ์เนาะ
ครับ
อ่ะ
ก็นี่นะฮะก็มาแข่งขันนะครับ
กับ อืม
มีผู้ท้าชิงอย่างเชฟฟิลิป เทเลอร์นะครับ
ครับ
Executive Chef จากโรงแรมสยามเคมปินสกี้แบงคอกนะฮะ
อืม ครับ
อืม
นะครับผมกับ แต่ต้องรอกันต่อไปฮะกับศึกเชฟของเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยคนที่9ครับคุณเชฟอาร์ตสุภพงศ์สุภมงคลนะฮะกับการมาท้าชิงของเชฟฟิลิปเทเลอร์ Executive Chef นะฮะจากโรงแรมสยาม เคมปิ้ง เคมปินสกีแบงกอกนะฮะมาดูกันว่า ฝีไม้ลายมือจะเป็นอย่างไรต่อไปนะติดตามได้วันที่8พฤศจิกายน 6 โมงเย็นวันเสาร์นี้แหละช่อง 7นะครับผม แต่ต้องบอกกันว่ามันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้เรื่อยๆนะฮะ
ครับ
นะครับ
อ่ะก็รอติดตามกันนะครับ